วันนี้เราอยู่กับเลนส์ Cinema line up ใหม่จากค่าย Sirui นะครับ ชื่อรุ่น Nightwalker แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเลนส์ตัวเท่านี้ในราคาเบาๆ จะได้ character ภาพแบบไหนออกมาที่สำคัญคือมันเหมาะกับใคร แล้วก็ first impression ที่เรามีกับเลนส์ตัวนี้มันรู้สึกยังไงบ้าง งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แต่เนื่องด้วยเวลาที่ค่อนข้างจำกัดของเรานะครับ ผมเองก็เลยต้องส่งน้องเซียนออกไปเก็บ footage ที่เยาวราชตอนกลางคืน กลับมาเพื่อ preview ดูช็อตกันว่าแบบ character ที่ได้มันเป็นประมาณไหน ใครที่ยังไม่รู้จักน้องเซียนนะ น้องเซียนคือคนที่พากย์เสียงที่แบบเสียงหล่อๆหน่อยในแบบช่วง EP ที่เป็น fact นะครับ
การสร้างเอฟเฟกต์หนังในยุคอดีตเขาทำกันยังไง VR กับ AR ต่างกันอย่างไร
โอเค งั้นเราไปดู footage กันเลย
โดย setup ในครั้งนี้นะครับเราก็ใช้เป็น Canon C70 กับเลนส์ Sirui Nightwalker Set นะครับซึ่งเราก็จะใช้ทั้ง 3 ระยะเลยทั้ง 24 35 และ 55 ครับ มาในส่วนของ Character Lens กันบ้างนะครับสำหรับ T 1.2 ไม่ต้องพูดอะไรเยอะพอค่า T มันน้อยแล้วนอกจากความเบลอความสว่างที่ได้เพิ่มมากขึ้น bokeh ที่ได้ก็คือสวยอะไม่รู้จะอธิบายยังไง ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะเห็นว่าบริเวณขอบภาพเนี่ยจะมีความหมุนๆนิดหน่อย ส่วน focus breathing แทบจะไม่มีเลยครับ ฉะนั้นจุดนี้ไม่ต้องห่วงเลย ชิล ส่วน character lens นะครับ ผมว่าตัวนี้ไม่ได้ออกไปทางเลนส์วินเทจขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้คมตาแตกแบบเลนส์ photo ผมว่าตัวนี้มันอยู่ระหว่างกลางตรงนั้นมากกว่า ด้วยราคากับคุณภาพแบบนี้ ผมว่ารอบนี้ Sirui Nightwalker สามารถกลายเป็นหนึ่งตัวตึงเลนส์ cine ในระดับเริ่มต้นได้เลยครับ ก็หลังจากที่ผมได้ใช้เลนส์เซตใหม่ของทาง Sirui ซีรีส์ Night Walker นะครับผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่เป็นจุดเด่นที่สุดของเจ้าเซตเลนส์ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามัน operate ง่ายมากๆด้วยความที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดแล้วก็เบามากๆนะครับทำให้ผมสามารถ operate คนเดียวถ่ายคนเดียวเปลี่ยนเลนส์นู่นนี่นั่นครบทุกระยะได้สบายเลยครับ แต่ว่าวันนี้พอดีผมมีคนช่วยนะครับก็เลยสบายหน่อยนะครับต้องถามคน operate ด้วยว่าเป็นไงเปลี่ยนเลนส์ง่ายไหมครับ
ง่ายน้ำหนักเบา
Very good นั่นแหละครับขนาดตอนนี้ผมยังให้ น้าไฟเป็นคนถ่ายเลยครับ operate ง่ายมากไม่เชื่อดู
จริงครับ
โอเค หลังจากที่เราลองใช้งานNight Walker นะครับมาระยะเวลาแค่วันเดียวนะเราคงพูดอะไรมากไม่ได้เนาะเพราะว่าเราใช้งานไปแค่วันเดียวเอง แต่ว่าเราสามารถพูดได้เรื่องภาพลักษณ์ของมันสำหรับผมนะ ผมมองว่ามันเป็นเลนส์ cinema ที่ตัวเล็ก แล้วก็น้ำหนักไม่ได้หนักเลยที่สำคัญคือมันมีทั้งสีดำแล้วก็สีเทา แล้วผมเป็นคนชอบเลนส์ที่สีเทาอยู่แล้ว มันไม่ค่อยน่าเบื่อนะครับ อีกเรื่องนึงอ่ะคือเรื่องของการลงทุนเนาะเพราะว่าเลนส์ตัวเนี้ยเอาจริงๆอ่ะราคามันเรียกได้ว่าถูกเลยก็ว่าได้ เพราะว่าราคามันหลักหมื่นนิดๆไม่ถึง 20,000 เนาะ ประมาณหมื่นกว่าบาท 3 ตัวเนี่ยคือกำเงินไป 5-6 หมื่นก็มีทอนอ่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันแอบเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเหมือนกัน ทีนี้มันเหมาะกับใคร ถ้าถามผมนะ ผมว่ามันเหมาะกับเพื่อนๆที่เป็น videographer หรือเป็น filmmaker ที่อยากจะอัปเกรด เลนส์ของตัวเองนะจากเลนส์ photo เป็นแบบเลนส์ cinema เพราะว่าอันนี้มันก็อยู่ใน range เริ่มต้นแต่ช็อตที่เราถ่ายมาหรือว่า character ที่เราได้รับอะผมบอกเลยว่ามันไม่ได้แบบเป็น character เริ่มต้นอะคือมันแอบมีลักษณะเฉพาะของมันอยู่แล้ว เรื่อง bokeh ด้วยเรื่องT-stop ที่ไปถึง 1.2 ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆสำหรับเลนส์ราคาเท่านี้นะ แล้วก็ as a มุมมอง producer อะผมว่าการลงทุนในจำนวนเงินเท่านี้แล้วได้เลนส์มา 3 ตัวแอบคุ้มค่าพอสมควรเลย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่อยากจะดูแบบรีวิวเต็มๆนะ เดี๋ยวเราจะทำอีก1คอนเทนต์หลังจากการใช้งาน 1 เดือนเต็มๆนะครับว่าเรายังคง impress กับมันอยู่หรือเปล่านะครับก็อยากให้รอติดตามตอนนั้นกันด้วยเพื่อแบบเอาไว้ช่วยในการตัดสินใจนะแต่ใครที่แบบไม่อยากตัดสินใจแล้ว กูอยากจะเดินไปจับแล้วก็ไปซื้อเลยนะฮะก็ไปดูกันได้ที่ร้าน The Digital STM นะครับไปลองจับลองใช้งานกันดู ใครที่ชอบคอนเทนต์นี้ หรือว่าทุกๆคอนเทนต์ของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ GMOS กันด้วย แล้วเอาไว้เจอกัน EP หน้าครับผม บ๊ายบาย